สวัสดีครับ เอ๊วันนี้เราจะมาเที่ยวไหนกัน นี่ วันนี้ โอ้โห ดูดูดูก่อน นี่ดูบรรยากาศก่อน ที่นี่คือ อ่า น้ำตกหินหล่นนะ ด้านบนนี่น่าจะเป็น รีสอร์ทหรือเปล่า สวยๆนะ เรายังอยู่กับ ช่วงเขาเรียกอะไรอะบรรยากาศหน้าหนาว แต่ว่าเดือนเมษานะ ก่อนที่จะถึงสงกรานต์หน่อย ก็มีมีรถของนักท่องเที่ยวอยู่หลายคันกัน มันหนาวเลยเหมือนเหมือนรู้สึกจะมีน้ำมูกด้วยเพราะอากาศหนาวฝนตกด้วยวันนี้ มีฝนตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้โห เจ้ารถคันนี้ ว้าว เครื่องเสียงบึมเลยกันนี่ <laughs> อ้างระวังรถ ตลาดหินหล่นเนี่ยเขาเขียนไว้ตรงนี้นะ ปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทุกวันพุธอ๋อวันพุธปิด โซนนี้น่าจะเป็นโซนทาง ตลาดหรือว่าร้านอาหารนะของกิน นี่ข้างล่างด้านล่างก็จะเป็นซุ้ม ซุ้มของไว้สำหรับนักท่องเที่ยวกินอาหาร น้ำ น้ำนะแต่ว่าลงลงเล่นไม่ได้รู้สึกหนาว นี่ น้องอังหวัดดีลูก ค่ะ
โอนได้เหรอ
มา พาดูข้างล่างกัน เสียดายไม่ได้เอา ไม่ได้เอาเสื้อผ้าจะอ่างมา อืมมีเด็กๆเล่นน้ำสนุกเลย บรรยากาศภูเขาป่าไม้ ร่มรื่นอ่ะลูกเอาลงมาดิ ลงมาได้มา อ้าวถอดรองเท้า
หนูไม่ได้เทลงไปหนูแค่เห็น
อ๋อนึกว่าจะลงไปเนาะ <laughs> ลูกอังจะลงมาถ่ายรูปเหรอลูก
หนูเล่น
<laughs> ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาให้ลูกไง
มีที่ซื้อไหม
เอาจริงๆก็ <laughs> อุณหภูมิก็ค่อนข้างหนาวนะ แต่ว่า เจ้า นี่เลยเจ้าอ่างกับเจ้าแพรวเนี่ย
ให้ได้ไหม
ฮะ
ให้พี่ต่อไปหาชุดให้
ไปหาแล้วแต่หาไม่ได้ไง แต่มันหนาวมากนะลูก อากาศเย็นลูกลูกก็เดินเล่นอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อากาศเย็นแต่ว่า
เนี่ยเดินไปดิเดินเล่นเอาอะลูกหืม แพรว หวัดดียัง
สวัสดีค่ะ
อ่า <laughs> เจ้าแสนแสบ
ให้พี่จ๋า
ระวังล้มนะ ถ้าล้มป้าไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนให้นะเด็กๆ
ให้พี่ต่อเดินไปสุดนู่นจนเจอ
มันไม่มีชุดนะ นี่ก็กินยังเลย กินจนพุงป่องแล้ว
แพลวมานี่แพลว
หาแม่เขาเลยลูก
ไม่ใช่แม่
เออ ยกสูงๆก่อนนะลูกกางเกงอ่ะ ได้ไม่เปียกลูกอ่าง
หนูยกไม่ได้หนูใส่เสื้อเอี่ยม
<laughs> เด็กๆสนุกกันใหญ่ครับ กับบรรยากาศหนาวๆ แต่ว่าเอาจริงๆ หนาวแค่ไหนเด็กๆก็ เด็กๆก็รู้สึกว่าน้ำเย็นปะล่ะ
น้ำไม่เย็น
น้ำเย็นไหมลูก
แม่นิด
อืม <laughs> ทางโน้นก็เล่นกันสนุกเลยทางโน้น
แพลว
<laughs> บรรยากาศพาครอบครัวมาเล่นน้ำมากินอาหาร กับบรรยากาศเอ่อภูเขา ป่าไม้ บรรยากาศความสุขเล็กๆกับครอบครัวผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ <laughs> เฮ้ยดูเจ้าแพรวเจ้าแพรว <laughs> พักพักเติมพลังกัน
ไม่เป็นไรไอ้แพลวมันลงไปนั่ง
เฮ้ยให้มา
แม่ขาค่อยมาตอนหนูหยุดได้ไหม
พักเติมพลังกันเสร็จก็เดี๋ยวมา ชิวๆบรรยากาศมาดูเจ้าแพรวเล่นน้ำ เล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวสักพักเราก็กลับแล้วครับ
ไม่ได้เล่นน้ำ
อืมเจ้าแพรวไม่ได้เล่น <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาไม่ได้ตั้งใจพอดีผ่านมาก็เลยพา
ก็ไม่ได้เล่น
เด็กๆมาขนาด <laughs> ก็
หนูอยากดูแม่อะ
โอ้แต่แต่มันก็เปียก
หันมาดูหน่อย
ดูอะไรลูกสาว
นู่น หันไปดู
ฉันถ่ายเธอแล้วเธอจะให้ฉันหันหน้ากล้องไปทางไหน ดูดูมันจะเปียกหมดอยู่แล้วขนาดว่าไม่ให้ไม่ให้มันนั่งนะ <laughs> มันไม่ฟังเจ้าแพรวไม่ฟัง
หนูอยากเล่น
เล่นอะไรป๋าบอกแล้วว่าไม่มีเสื้อผ้าไง <laughs> ไม่ได้เราไม่ได้เสื้อผ้า
กางเกงหนูเปียกแล้วอ่ะ
อย่าให้เปียกมากลูกเดี๋ยว
เปียกแล้วอ่ะป๊าป๊า
นั่งรถ ห้ามนั่งห้ามนั่งเดี๋ยวเปียกนะลูกเดี๋ยวป๋าไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนลูก
กางเกงแพลวเปียกแล้วเสื้อแพลว
<laughs> ด้านด้าน ด้านนี้ก็ไม่แน่ใจว่าน้ำมาจากไหนผมไม่ได้เดินดู
มันไม่ใช่ตามันเป็นแม่น้ำ
ด้านนี้ก็ไม่รู้ว่าสุดตรงไหน
ได้ลงลงมาสิ
เด็กๆบอกว่าน้ำอุ่นแต่ก็ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวผมลองลงดูว่าน้ำจะอุ่นเหมือนอย่างที่เด็กๆบอกหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปในน้ำกัน ก็อืม ฮ่าฮ่ารู้สึกอุ่นกัน ระวังเปียกไอ้แพรเอ้ยลูก
ป๊าป๊าหนูอยากเล่นน้ำ
<laughs> เดี๋ยว ก็นี่ก็เล่นอยู่ไงแต่ห้ามนั่งไงป้าไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนให้
ก็เอาชุดว่ายน้ำสิ
ชุดว่ายอะไรป้าก็ไม่มีไอ้คน
ก็ขอไว้สิแล้วก็หาที่ชุดว่ายน้ำตรงนู้น
ก็ป้าไปซื้อแล้วมันไม่มีลูกสาวเรานี่ไม่ฟังป้าเลย
นะ เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว
เข้าไปแล้วลูก
เดี๋ยวหนูเปียกแล้วค่ะเป็นไงอ่ะ
<laughs>
ก็แพลวดึงกางเกงดิ แพลวดึงกางเกงไม่ใช่ออกมา
สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ใช่หนูเปียกแล้ว
จะจบไว้ด้วย
แพลวพี่บอกว่าให้ดึงกางเกง
จะจบขอจบด้วย เจ้า ความซนของเจ้าแสนแสบเจ้าแพรว
พี่บอกว่าให้ดึง
ดื้อไม่ยอมจะเล่นน้ำให้ได้ทั้งที่ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน
แพลวนั่งไปแล้ว
<laughs> แล้วก็เปียกแล้วด้วยแล้วจะกลับไงแก้ผ้ากลับบ้านเถอะเราทีนี้
แม่พากลับบ้าน
ขอบคุณมากครับ